ฮัลโหลเพื่อนๆ วันนี้ About It เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เรามาอยู่กันที่ธนิยะพลาซ่าค่ะ เรามาดูไม้กอล์ฟรุ่นใหม่นะคะที่ Mizuno นั่นเอง ที่นี่นะคะเขามีโซน Performance Fitting ค่ะ เราสนใจรุ่นไหนของ Mizuno ก็สามารถเอามาลองได้เลย และนี่ก็คือหัวไม้ตัวใหม่นะคะ รุ่น St230 ค่ะ มาดูในส่วนของเหล็กกันบ้างนะคะ รุ่นที่มิ้มอยากจะลองในวันนี้ก็คือรุ่น Jpx923hotmetal ค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะ match กับมิ้มหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลองตีกันก่อนนะคะ วอร์มกันสักนิดนึง นอกจากรุ่น Hot Metal แล้วนะคะ มิมก็ยังได้ลองรุ่น Hot Metal HL ด้วยค่ะ รู้สึกว่าตีนุ่มมือแล้วก็ได้ระยะมากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนนักกอล์ฟสายแฟร์แบบมิมก็ไม่พลาดโซนที่เป็นเสื้อผ้ากอล์ฟค่ะช้อปปิ้งกันแน่นๆ จุกๆ ไปเลย พักเหนื่อยกันสักแป๊บแล้วก็มาลอง driver กันค่ะ มิมเลือกเป็น StxPLatinum สองสามศูนย์ ค่ะ น้ำหนักเบาแล้วก็เหมาะกับคนที่เพิ่งหัดเล่นแบบมิมด้วย และสำหรับชุดเหล็กนะคะก็จบลงที่ Jpx923hotmetalHL ค่ะ ตีง่ายเบามือแล้วก็เหมาะกับมิมมากๆ นี่เป็นยังไงบ้างล่ะสวยใช่ไหมล่ะคะ ปิ้ง เดี๋ยวขอตัวไปลองไม้ก่อนนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะไปออกรอบกันที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย